ปัจจุบันพบว่าเด็กและเยาวชนของไทยหลุดออกจากระบบการศึกษามากถึงประมาณ 1 ล้านคน ปัญหาส่วนใหญ่ที่ทำให้เด็กหลุดจากระบบการศึกษาคือปัญหาเรื่องของความยากจน และปัญหาครอบครัว ในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์เองก็มีลักษณะคล้ายคลึงกัน เด็กๆที่หลุดจากระบบการศึกษาโดยส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่ยากจน และมีปัญหาครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หย่าร้าง มีปัญหาเรื่องของการขาดความอบอุ่น โรงเรียน 4 โรงเรียนในพื้นที่ที่เราทำงานด้วย ตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 ถึง 2566 มีเด็กที่หลุดจากระบบการศึกษามากถึง 103 คน และในปีการศึกษา 2566 มีเด็กที่เสี่ยงจะหลุดจากระบบการศึกษามากถึง 60 คน เด็กเหล่านี้คือเด็กที่โครงการนี้ทำงานด้วย โครงการวิจัยการพัฒนาความร่วมมือระดับท้องถิ่นเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา เรียนรู้ของเด็กเสี่ยงหลุด และเยาวชนนอกระบบการศึกษา ในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ มีเป้าหมายเพื่อที่จะให้เทศบาลนครนครสวรรค์มีระบบของการค้นหาปัญหาและความต้องการของทั้งเด็กหลุดระบบและเด็กเสี่ยงหลุดระบบ โดยมีระบบของการติดตามประสานส่งต่อภาคีเครือข่าย เพื่อให้เข้ามาช่วยเหลือตามปัญหาและความต้องการ รวมถึงกระตุ้นให้เด็กได้พัฒนาตนเอง ทั้งในเรื่องของการเรียน การพัฒนาทักษะอาชีพ มุ่งเป้าเพื่อที่จะให้เขาเป็นเด็กและเยาวชนที่มีคุณภาพ สามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนสังคมที่อยู่รอบตัวเขาได้ และสิ่งสำคัญคือให้เขาเป็นคนที่มีความภูมิใจในตัวเอง มีเป้าหมายชีวิต การที่จะสร้างเด็กในลักษณะนี้ได้ ต้องให้ภาคีเครือข่ายในระดับจังหวัดเข้ามาหนุนเสริมการเรียนรู้ มีเทศบาลนครนครสวรรค์เป็นผู้ประคับประคองให้เด็กไปถึงเป้าหมายให้ได้ การทำงานของโครงการมีพื้นที่รับผิดชอบเป็นเขตเทศบาล และมีโรงเรียนสังกัดเทศบาล 4 แห่ง คือท1 ท2 ท4 ท8 เป็นพื้นที่เป้าหมายของการขับเคลื่อนงาน กลุ่มเป้าหมายหลักของโครงการนี้ คือเด็กหลุดระบบการศึกษา และเด็กเสี่ยงหลุดระบบการศึกษาของทั้ง 4 โรงเรียน มีภาคีเครือข่ายร่วมดำเนินงานโครงการในระดับจังหวัดหลากหลายภาคีเครือข่าย ทั้งโครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์มหาวิทยาลัยมหิดล เทศบาลนครนครสวรรค์ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 8 นครสวรรค์ โรงเรียนผู้ใหญ่ยุวบัณฑิตวิทยานครสวรรค์ และยังมีภาคีเครือข่ายอื่น ๆ ที่มาหนุนเสริมเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา ในการทำงานของโครงการ เราเริ่มจากการประชุมแบบมีส่วนร่วม ออกแบบกิจกรรมด้วยกัน พัฒนาศักยภาพของคนทำงาน เราได้อบรมจิตปัญญาศึกษาให้กับคุณครู โดยที่คุณครูเหล่านี้จะเป็นคนขับเคลื่อนงานร่วมกันกับโครงการตลอด 1 ปี เครื่องมือจิตปัญญาศึกษา สามารถที่จะพัฒนาให้คุณครู มีทักษะของการฟังอย่างลึกซึ้ง การฟังแบบไม่ตัดสิน การสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับเด็กๆ การจัดการอารมณ์ การลดอำนาจเหนือใช้อำนาจร่วม ให้คุณครูมีเครื่องมือที่จะใช้ในห้องเรียน เพื่อที่จะสร้างห้องเรียนแห่งความสุข ในการลงเยี่ยมบ้านเด็กหลุดระบบ คุณครูใช้เครื่องมือจิตปัญญาศึกษา เพื่อที่จะฟังอย่างลึกซึ้ง ฟังแบบไม่ตัดสิน และมีพลังใจที่จะแก้ปัญหา ซึ่งมีความซับซ้อนของเด็กๆแต่ละคน ขั้นตอนถัดไปเรามีการค้นหาปัญหาและความต้องการของเด็กหลุดระบบ รวมถึงเด็กเสี่ยงหลุดระบบ เราก็จะขอข้อมูลของเด็กๆจากโรงเรียนทั้ง 4 แห่ง ประสานเด็กประสานผู้ปกครองเพื่อที่จะลงเยี่ยมบ้าน โดยคนที่ลงเยี่ยมบ้านด้วยกัน ก็จะมีทั้งบุคลากรเทศบาล ทีมจากมหาวิทยาลัยมหิดล และคุณครูจากโรงเรียนที่เด็กหลุดระบบออกไป ในการลงพื้นที่แต่ละครั้งก็จะไปพูดคุยกับทั้งเด็กและผู้ปกครอง เพื่อที่จะทำความเข้าใจปัญหาและความต้องการของเขา ในลักษณะเดียวกันกับเด็กเสี่ยงหลุดระบบ เราใช้วิธีการให้คุณครูที่เป็นครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษาติดตามเด็กมานั่งพูดคุยกัน เพื่อค้นหาปัญหาและความต้องการ หลังจากที่เราได้ข้อมูลจากการลงเยี่ยมบ้านและการพูดคุยที่โรงเรียนแล้ว เราจะพัฒนาเป็นแผนการดูแลช่วยเหลือรายบุคคล เพื่อที่จะนำไปพูดคุยกันต่อในวงของภาคีเครือข่ายที่จะเข้ามาช่วยเหลือ เด็กบางกลุ่มต้องการฝึกทักษะอาชีพ เพื่อที่จะมีรายได้ ทีมโครงการประสานสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 8 ออกแบบหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของเด็กๆ และสามารถที่จะพัฒนาทักษะอาชีพได้ในระยะเวลาอันสั้น เมื่อเด็กแต่ละคนมีแผนการดูแลช่วยเหลือ และมีภาคีเครือข่ายเข้ามาหนุนเสริมการเรียนรู้ รวมถึงฝึกทักษะอาชีพให้กับเด็กๆ เรียบร้อย โครงการจะมีการติดตามข้อมูลเด็กเดือนละ1ครั้ง เพื่อที่จะทำให้เห็นภาพว่าปัจจุบันเด็กทำอะไรอย่างไร ต้องการความช่วยเหลือด้านไหนเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ก็จะทำให้แผนการดูแลช่วยเหลือเป็นปัจจุบันมากที่สุด สิ่งที่เราจะทำในปีถัดไป ใน 4 โรงเรียนเดิม เรายังขับเคลื่อนเรื่องของการดูแลช่วยเหลือเด็กเสี่ยงและเด็กหลุดระบบ เราจะมีการขยายพื้นที่ในการทำงานเพิ่มอีก 5 โรงเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาล เราจะทำการประสานเชื่อมโยงกับชุมชน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเด็กหลุดระบบการศึกษา และที่สำคัญคือเราจะทำความเข้าใจกับครอบครัวของเด็กหลุดระบบ และเด็กเสี่ยงหลุดระบบ ให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะแก้ปัญหาด้วยกัน และเราก็คาดหวังว่าเราจะสามารถขยายเครือข่ายการทำงานเพิ่มเติม ให้สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของเด็กแต่ละคน